ถามตรงๆอ่ากำลังจะถามเรื่องนี้เลยเห็นไหมล่ะว่าเป็นข่าวจริงๆ
เคยมีบางข่าวบอกว่าเกิดขึ้นเพราะความเจ้าชู้
ผมผมไม่แปลกใจที่ผมจะมีข่าวเรื่องความเจ้าชู้เพราะว่าด้วยภาพลักษณ์ของเราที่มันออกไปในเป็นต่อเนี่ยมาดูว่าเออเราเจ้าชู้เราต้องมีคนอื่นแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่มีเรื่องของคนอื่นแต่มันเป็นเรื่องของการพฤติกรรมของผมที่ผมไม่ได้กลับบ้าน แต่การที่ผมไม่ได้กลับบ้านไม่ได้บอกว่าผมมีใคร
แล้วไปไหนอะคะ
หรือผมไปนอนกับใคร
แล้วไปไหนอะคะ
ผมก็อยู่กับเพื่อน อยู่กับร้านเหล้า
อืม
แต่อีกฝ่ายเขาก็คิดได้นะว่ามีคนอื่นหรือเปล่าอ่ะเวลาเราไปอยู่ร้านละ
ใช่ครับ
อืมอืม
คือที่ที่ไปอยู่นั้นเนี่ย
ใช่ใช่
มันเอื้อสำหรับการที่จะมีอะไรแบบนั้น
ใช่ครับก็เลยทำให้ทุกอย่างมันก็พังสิ่งที่มันเจ็บปวดมากกว่าการหย่าร้างคือ เขาพาลูกไปด้วยยิ่งทำให้ชีวิตผมก็แย่ลงไป
ก็ไม่มีโอกาสได้เจอลูกเลย
ไม่ได้เจอเลยครับเกือบปี
ตกลงกันไม่ได้หรอ
ใช่ชีวิตเหมือนแบบไร้วิญญาณนะดื่มก็ร้องไห้อยู่นิ่งๆก็ร้องไห้มีความสุขก็ร้องไห้
เพราะว่า
ทำไมอะคะ
ผมรู้สึกผิดที่ผมมีความสุขผมรู้สึกว่าผมไม่สมควรจะมีความสุขในขณะที่ลูกผมไม่รู้อยู่ไหนทุกครั้งที่ผมหัวเราะหรือยิ้มผมจะรู้สึกผิดแล้วผมก็นั่งร้องไห้ เป็นช่วงเวลาที่แบบพังพังพินาศพังเละเทะไปหมด
ลองคิดง่ายๆว่ามัน พังในขณะที่เราไม่สามารถหยิบโทรศัพท์โทรไปว่าขอเจอลูกหน่อยได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ
เขาไม่รับแล้วเราก็ไม่คุยคือช่วงนั้นมันมันตึงเครียดมากฮะแล้วผมก็ยื่นโนติสเลยว่างั้นผมขอขึ้นศาลเพื่อร้องขอการอุปการะลูกกลับคืนมาอะไรเงี้ยพอเขาเห็นหมายศาลเขาก็อาจจะยิ่งแบบ
ยิ่ง
โอ้
เดือดดาล
อย่าง อะไรอย่างเงี้ยมัน
สุดท้ายความตึงเครียดและความพังเนี่ย มันพลิกไปยังไงได้เมื่อไหร่เพราะอะไร
มันมันพลิกตรงที่ว่าตอนนั้นเราก็เหมือนแบบว่าจะขึ้นโรงขึ้นศาลกันแล้วศาลบอกว่าเราควรต้องไกล่เกลี่ยกันนะช่วงเวลาของการไกล่เกลี่ยนี้ศาลอนุญาตบอกว่าเขาจะต้องยอมรับให้ผมเนี่ยได้เจอลูกนั่นคือเกือบปีแล้วที่ผมไม่ได้เจอเขาเลยเขานัดเจอที่ห้างนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะให้เจอลูกผมไม่ได้เจอลูกหนึ่งปีแล้วผมไม่รู้ว่าลูกจำผมได้หรือเปล่า
จากตอนนั้นใกล้หนึ่งขวบแปลว่าหายไปอีกหนึ่งปีก็คือสองขวบแล้วตอนนี้
ใช่ ใช่ครับนั่งน้ำตาซึมนั่งอยู่กับแม่ผมบอกแม่ว่าแบบแม่ถ้าเกิดว่าลูก
อืม
จำเราไม่ได้ เราต้องปล่อยเขาไป
อืม
เราต้องถอนฟ้องให้ลูกกับเขาไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่เราจะพรากความสุขของลูกและแม่เขาก็พาลูกมาตรงนั้นผมก็ยืนอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วผมก็มอง
อืม
แล้วลูกก็มองผมก็นั่งแล้วผมก็ได้แต่บอกว่า สายฟ้าจำพ่อได้ไหมลูก
อืม
เขาก็มอง แล้วเขาก็วิ่งมากอดผม
โอ้โห
หนึ่งปีที่ไม่ได้เจอลูก พอลูกกอดผมผมเริ่มผมว่าเออ ยังไงเราก็ต้องคุยเรื่องนี้ให้ได้ ยังไงลูกก็ต้องมีพ่อเขามีแม่แล้วเขาก็ต้องมีพ่อด้วยผมเชื่อว่าอดีตภรรยาผมเขาก็เห็นเหมือนกันว่าเออมันก็เป็นความสุขของลูกที่เราจะมานั่งทะเลาะกันทำไมอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็คุยกันจบว่าเออเราจะแบ่งลูกกันยังไงแล้วสุดท้ายก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวทุกวันนี้ลูกก็มาอยู่กับผมห้าวันภรรยาเก่าสองวันซึ่งก่อนหน้านี้อยู่กับเขาห้าวันอยู่กับผมสองวัน
ต้องปรับตัวเยอะไหมคะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาเป็นปีเนาะ
ปรับตัวเยอะมากครับมีช่วงแรกก็รวนๆเหมือนกันนะฮะพอมีมิ้นมิ้นเข้ามาก็ ชีวิตเรา ดีขึ้นเยอะเลย
อืมค่ะ
ซึ่งมิ้นท์เนี่ยแหละก็คืออีกหนึ่งกำลังใจสำคัญ
ใช่ครับเขาเขา
ก็คือภรรยาคนปัจจุบัน
ใช่ครับ
ณตอนนั้นไปเจอกันยังไง
มิ้นเนี่ยเป็นรุ่นน้องครับเขารู้จักกับเพื่อนสนิทของผมตอนนั้นมิ้นอยู่ออสเตรเลียไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วเขาก็จะมาเนี่ยปีละครั้งผมก็จะเจอไอเด็กคนนี้มันเป็นใครนี่เจอก็เป็นน้องมาตลอดเลยช่วงที่ผม
ค่ะ
หย่าไปแล้วประมาณปีกว่าๆอยู่ดีก็เก็บตัวแบบไม่อยากออกไปไหนแล้วอะไรเงี้ยหดหู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนก็พยายามจะว่าออกมาเจอใครบ้างก็ไปวันนั้นโชคดีมิ้นมามิ้นเดินมาตบบ่าพี่แบบเอออย่าไปเครียดนะอะไรเงี้ยมันต้องสู้นะชีวิตมันต้องแบบ เดินต่อไปข้างหน้านะแล้วหันไปมองแล้วแบบ ทำไมมันรู้สึกดีจังกับการคือเราเราได้รับการตบบ่ามาหลายครั้งนะฮะชีวิตเราในช่วงนั้น แต่ทำไมกับผู้หญิงคนนี้มันรู้สึกพิเศษหันไปมองรู้สึกว่าเออ ทำไมอยู่ดีน้องเรามันก็สวยขึ้นมาใช้ได้แล้วนี่หว่า